สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับไฟฉายตัวใหม่สองตัวล่าสุดจากค่าย Cyansky นะครับ ก็คือ Cyansky L วัน และ Cyansky L ทู นะครับนะก็ไฟฉายตัวนี้นะครับ ทาง Cyansky ส่งมาให้นะครับนะโดยผ่านทาง บริษัทนะครับ Emergency Gear Backpack นะครับนะถ้าเกิดสนใจสินค้า สอง ตัวนี้นะครับ ก็ลองเข้าไปดูได้ที่นะครับ Facebook หรือ Shopee Lazada อะไรพวกนี้นะครับของ ที่นี่เลยนะครับนะร้าน Emergency Gear Backpack นะครับ โอเคนะครับไฟฉาย สอง ตัวนี้นะครับถูกออกแบบมาพิเศษสำหรับการวิ่งเทรลนะครับฉะนั้นเนี่ยน้ำหนักเขาจะเบาเป็นพิเศษนะครับแล้วก็แสงนะครับแสงของเขาเนี่ยจะเหมาะสำหรับการเดินป่าและการวิ่งเทรลก็คือแสงเป็นจะเป็นลักษณะพุ่งกว้างนะครับเพราะว่าเขาใช้เลนส์ Fresnel ตัวนี้นะครับมันจะให้แสงที่นุ่มสบายตาพุ่งเป็น spot ก้อนใหญ่แล้วมี spill แสงครอบคลุมถึงเท้า มันจะให้ความรู้สึกเวลาที่เราเดินเนี่ยในป่าเนี่ยคือมันปลอดภัยนะครับมุมมองการมองเนี่ยดีนะครับไม่ปวดตานะครับแล้วสายคาดนะครับทุกท่านสายคาดเนี่ยถูกออกแบบมาเป็นพิเศษนะครับก็คือมีความกว้างเป็นพิเศษ มันจะยึดจับกับบริเวณศีรษะของเราเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะกระชับมากนะครับนะแล้วก็มีซิลิโคนตรงนี้ด้วยนะครับสายนี้ก็สามารถที่จะถอดซักได้นะครับไม่มีปัญหาตัวไฟฉายสามารถถอดออกจากแป้นได้นะครับนะ โอ้แป้นนี้เขาเบามากนะครับเราก็ต้องดึงจากข้างล่างนะครับนะประมาณนั้นนะครับก็ลองดูได้นะครับ ในส่วนของนะครับความสว่างของแต่ละตัวนะครับนะเจ้าตัวเล็กตัวนี้นะครับความสว่างสูงสุดของเขาเนี่ยนะครับแปดร้อยลูเมนส์นะครับนะก็ นะครับมันจะมีข้อมูลอยู่ที่กล่องอยู่นะครับนะแปดร้อย ลูเมนส์ส่วนเจ้าเจ้า แอล สอง เนี่ยนะครับจะเป็น ตัวที่ยาวกว่านะครับความสว่างตัวนี้จะประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ลูเมนส์นะครับก็แบตเตอรี่ต่างกันตัวนี้แบตหนึ่งหกสามสี่ศูนย์นะครับนะแปดร้อยมิลลิแอมตัวนี้หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ สามพันสี่ร้อยมิลลิแอมนะครับนะ ก็ความสว่างก็จะต่างกันในส่วนของหลักๆก็คือประมาณสักโหมด High Turbo Medium High Turbo ประมาณนี้จะต่างกันไม่มากครับไม่มากนะครับนะส่วนตัวผมมองว่าเจ้าตัวเล็กเนี่ยจะเหมาะสำหรับการไป วิ่งหรือเดินป่าระยะสั้นนะครับหรืออาจจะเหมาะกับการ ใช้งานแบบ City Run นะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้จะมีทั้งแสงขาวแล้วก็แสงแดงนะครับไว้ส่งสัญญาณอะไรพวกนี้ได้นะครับตัวนี้ก็เช่นกันนะครับนะระบบ ยู ไอ อะไรพวกนี้จะเหมือนกันนะครับแต่เจ้าตัว แอล สอง เนี่ยจะเหมาะสำหรับการลุยทางโหดๆระยะไกลอะไรประมาณนี้นะครับนะวิ่งเทรลระยะไกลนะครับจะเหมาะมากนะครับ ในส่วนของการชาร์จนะครับก็จะเป็น ยู เอส บี ซี นะครับตรงนี้นะครับนะโอเคนะครับ อ่า โอเค หลักๆก็เป็นข้อมูลนะครับคร่าวๆเกี่ยวกับตัวไฟฉายนะครับนะ ข้อมูลลูเมนส์ผมขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอแล้วนะครับนะโอเค ในส่วนของการใช้งานนะครับทุกท่านเราลองมาดูส่วนของการใช้งานนะครับซึ่งไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับโอเคนะครับ อ่าโอเคครับทุกท่านในส่วนของการใช้งานผมจะขออนุญาตโชว์ในตัวของตัว แอล หนึ่ง นะครับนะทุกอย่างจะเหมือนกันกับ แอล สอง นะครับในส่วนของโหมดการใช้งาน กดหนึ่งครั้งนะครับจะแสดงสถานะนะครับของ แบตเตอรี่นะครับนะถ้าต้องการจะเปิดก็คือ กดค้างไว้นะครับมันจะเปิดแสงที่มันจำล่าสุดนะครับนะมันจำแสงได้ก็คือ low medium high นะครับ low medium high นะครับอ๋อหลอดไฟนะครับจะเป็นหลอด Lumiled นะครับนะ แอล หนึ่ง เอช เอ็กซ์ นะครับนะก็เป็นหลอดที่มีค่าแสง หกพันห้าร้อย เค นะครับนะ ตัวนี้นะครับโอเคนะครับมีโหมดความจำนะครับ พอติดแล้วเราก็กดไล่ไปเลยครับ low medium high นะครับ ถ้าอยากจะเข้า Turbo ก็กดสองครั้งครับ double click อ่าจะเข้า Turbo นะครับ Turbo ก็อยู่ได้ราวๆสักประมาณนาทีหนึ่งนะครับก็จะ drop ลงมาที่ high นะครับ กดหนึ่งครั้งก็จะกลับนะครับโอเคนะครับกดแช่ก็คือปิดนะครับในส่วนของการเข้าโหมดแสงแดงนะครับก็จากสถานะปิดหรือเปิดเนี่ยนะครับเรากดค้างไว้นะครับนี่ได้แล้วครับอันนี้จะเป็นแสงแดงแบบ แสงคงที่นะครับถ้ากดอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะเป็นแสงแบบกระพริบนะครับนะ จะมีแค่สองแบบนะครับ ทำนองนั้นนะครับ ถ้าปิดก็กดแช่ค้างไว้ครับนะประมาณนั้นนะครับในส่วนของการล็อกไฟฉายนะครับก็สามารถที่จะกดสี่ครั้งได้เลยครับนะเพื่อที่จะล็อกไฟฉายแล้วก็ปลดล็อกนะครับ อ่าจากสถานะปิดนะครับเรากดไปสี่ครั้งนี่ก็คือล็อกเรียบร้อยนะครับถ้าจะปลดล็อกก็สี่ครั้งครับ อ่าเรียบร้อยแล้วครับโอเคนะครับพอมันปลดล็อกแล้วมันก็จะเปิดไฟนะครับให้เราไปแสงขาวนะครับ ข้อดีของตัวนี้อย่างหนึ่งก็คือว่าในสถานะปิดนะครับถ้าเราอยากจะเปิดไฟฉายอย่างรวดเร็วนะครับเราสามารถกดสองครั้งรัวๆได้เลยครับมันจะเปิด Turbo นะครับ นี่ครับอ่าแล้วพอเรากดหนึ่งครั้งนะครับมันก็จะกดไปมันจะกลับไปแสงล่าสุดที่มันจำก็คือตรงนี้คือ Low นะครับ นี่ก็คือวิธีการที่จะใช้ในการเปิดเร็วนะครับนะ โดยรวมก็ไฟฉายนะครับสองตัวนี้นะครับนะผมมองว่าค่อนข้างที่จะน่าเล่นเลยนะครับเพราะว่ามันมีน้ำหนักที่เบานะครับแล้วก็แสงค่อนข้างดีมากนะครับนะ โอเคนะครับทุกท่าน อ่ะเดี๋ยวเราไปลองเดินดูแสงนะครับของสองตัวนี้ในป่ากันนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคนะครับ อ่าสวัสดีทุกท่านนะครับตอนนี้ผมอยู่กับนะครับไฟฉาย Cyansky นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น L วัน นะครับนะตัวนี้จะเป็นโหมดต่ำสุดเลยนะครับผมอขอโชว์ในในส่วนของโหมดแสง แสงแสงขาวเท่านั้นนะครับเพราะว่าแสงแดงก็จริงๆไม่ได้มีอะไรมากมีแค่แสงแดงแบบแสงนิ่งนะครับนะแล้วก็แสงกระพริบได้นะครับก็เอาไว้ในการส่งสัญญาณอะไรพวกนี้หรือเอาไว้อ่านแผนที่ใช้บริเวณใกล้เคียงอะไรพวกนี้นะครับมาดูแสงขาวกันครับนะจะโชว์ของตัว L หนึ่ง และ L สอง นะครับนะตอนนี้คือโหมด Low นะครับของ L หนึ่ง นะครับนะ L หนึ่ง เนี่ยเป็นไฟฉายตัวเล็กนะครับนะตัวเล็กใช้แบตหนึ่งหกสามสี่ศูนย์นะครับนะก็ความความเจ๋งของมันคือมันเบาครับนะแล้วก็ ตอนนี้ผมอยู่ในโหมดต่ำสุดนะครับผมบอกเลยว่าผมเดินป่าตรงนี้ได้นะ ผมเดินป่าตรงนี้ได้ spill แสงคุมถึงเท้าผมเลยนะครับนะเนี่ย นะครับผมรู้สึกโอเคเลยนะครับ มันมีความสว่างมากพอนะครับที่จะใช้ในการเดินป่าได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการใช้ประประหยัดพลังงานเยอะๆเนี่ยนะครับโอเคเดี๋ยวไปดู medium กันครับ อ่า medium ครับทุกท่านเห็นไหมครับนี่ความสว่างประมาณนี้นะครับ ผมเดิน จากที่ผมจอดรถเข้ามาในนี้ก็ประมาณสัก สามร้อยถึงสี่ร้อย เมตรได้นะครับนะผมใช้ medium เดินเข้ามานะครับก็ ผมบอกเลยว่าโอเคมากนะครับ medium เนี้ยนะครับ ระดับแสงของเขาเนี่ยนะครับวิ่งเทรลได้ครับวิ่งเทรลได้ยืนยันเลยนะครับตอนนี้ผมกำลังเดินลงเนินไปนะครับนะ วิ่งเทรลได้นะครับแล้วก็เดินป่าได้สบายครับนะเป็นระดับแสงที่ค่อนข้างสบายแล้วก็เปิดได้นานนะครับนะ เนี่ยผมกำลังเดินลงเนินไปเนี่ยนะครับผมบอกได้เลยว่าผมรู้สึกโอ้มันโอเคนะมันปลอดภัยนะครับปลอดภัยมาก เพราะว่าแสงมันนะครับคุมถึงเท้าสปอตที่พุ่งไปข้างหน้าก็แสงให้แสงที่สบายตาเหมือนกันนะครับ นะ เนี่ยครับ อ่า ไปดูที่โหมด High นะครับปุ๊บโอ้ High สบายมากเลยครับ ทุกท่านเห็นไหมครับ High เนี่ยบอกได้เลยว่า โอเคมากนะครับแต่ว่าถ้าเราใช้โหมด High ใช่ไหมครับมันก็จะอาจจะเปลืองแบตเตอรี่ไปหน่อยนะครับสำหรับไฟฉายตัวเล็กแบบนี้นะครับแต่แต่แสงดีมากๆครับ บอกเลยว่าแสงดีมากๆนะครับ ชอบเลยนะครับ Fresnel lens นะครับเป็นเลนส์ Fresnel ก็จะให้แสงที่ทุกท่านจะเห็น spot ตรงนี้นะครับแล้วก็ spill ของเขานี่กว้างนะครับประมาณถนนสัก สองเลนได้เลยนะครับนะ spill บางๆแล้วก็คุมถึงเท้าอันนี้คือข้อดีของมันเลยนะครับนะ ผมบอกเลยว่าเป็นไฟฉาย ที่ดีมากๆนะครับสำหรับการลุยป่าเดินป่าวิ่งเทรลนะครับ นะแสงดีนะครับหลอดตัวนี้เป็นหลอด Lumileds นะครับหลอด Lumileds จะเป็นค่ายของ Philips เก่านะครับก็แม้จะเป็น หกพันห้าร้อย เค นะครับแต่ผมยังรู้สึกว่ามันติดเหลืองอยู่หน่อยๆนะครับนะแต่ แต่สวยนะครับแสงสวยนะครับแสงสวยใช้งานในป่าดีดึงสีวัตถุขึ้นมาได้เห็นค่อนข้างโอเคเลยนะครับนะนี่คือ Turbo นะครับเอ่อ High นะครับทุกท่านถ้า Turbo ต้อง double click ไปอีกนะครับ เนี่ยครับเนี่ยประมาณนี้ครับ โอ้เห็นตัวเล็กๆแบบนี้สว่าง ค่อนข้างมากเลยนะครับนะเนี่ยเรา double click Turbo เพื่อไปลุยทางยากๆต่อเนี่ยสบายนะครับนะ โอเคนะครับ ระบบ ยู ไอ ก็ดีครับนะซ่อน Turbo ไว้นะครับถ้าจะใช้ทีก็ค่อย double click เรียกขึ้นมาอันนี้ผมชอบนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูแสงของเจ้าตัว L สอง นะครับว่าเป็นยังไงคือระบบ ยู ไอ ไม่ได้ต่างเลยครับแต่ว่าจะแรงมากกว่านะครับแรงมากกว่าอ๋อนิดนึงครับ เจ้าตัว แอล หนึ่ง นี้เหมาะกับอะไรนะครับผมขอกดหนึ่งครั้งนะครับปุ๊บเพื่อกลับไปที่โหมด High นะครับนะโอเค เจ้าตัว แอล หนึ่ง นี้จะมีความเหมาะสมกับนะครับในในความคิดเห็นส่วนตัวผมนะเป็นไฟฉายสำรองนะครับในการไปวิ่งเทรลเดินป่านะครับหรือนะครับ ใช้เป็นไฟฉายที่ ถ้าเกิดมันมีคลิปหนีบนะครับหรืออะไรประมาณนี้สามารถที่จะ เปิดแสงแดงนะครับนะหรือหรือโหมดต่ำอย่างเงี้ยนะครับนะได้เป็นตัวส่งสัญญาณได้อย่างเช่นเราวิ่งในเมืองอย่างเงี้ย city run อย่างเงี้ยนะครับมันมีแสงระดับหนึ่งเนี่ยนะครับนะในเมืองเช่นแสงไฟแสงถนนเนี่ยเราก็ใช้แสงแดงเนี่ยเปิดได้นะครับเพื่อเป็นการส่งสัญญาณให้ยานพาหนะด้านหน้าเห็นเรานะครับหรือจะเปิดในโหมดต่ำก็ได้แสงขาวในโหมดต่ำก็ได้เขาก็จะเห็นเรานะครับนะ ส่วนตัวอาจจะมองว่าไม่เหมาะกับการที่จะไปลุยยาวๆนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่มันเล็กนะครับแต่น้ำหนักดีมากนะครับหรือจะเป็นคาดหัวให้กับ ลูกๆก็ได้เด็กๆก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าจะต้องไปทำกิจกรรมข้างนอกด้วยกันนะครับมันเหมาะเลยนะครับเพราะว่ามันเล็กและเบามากนะครับสายคาดนี่แบบดีสุดๆนะครับนะคือใส่แล้วสบายมากคือผมไม่ต้องรัดแน่นเลยแต่ว่าด้วยความกว้างของมันเนี่ยนะครับ มันก็ทำให้ติดหนึบอยู่ที่หัวได้เนี่ยค่อนข้างดีมากนะครับนะ อ่ะ ตอนนี้ผมกำลังเดินลงเนินไปนะครับเดี๋ยวไปดูตัว L สอง นะครับ L สอง นะครับทุกท่านโอเคนะครับขอเปลี่ยนไฟฉายก่อนนะครับ โอเคครับทุกท่านตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าตัว L สอง นะครับนี่คือโหมด Low นะครับก็ไม่ได้ต่างอะไรกันกับ เอ่อ L หนึ่ง มากนักนะครับนะ นั่นก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงรีวิวพร้อมกันนะครับนะก็ยืนยันว่าเดินป่านะครับได้นะครับแต่วิ่งไม่โอเคนะครับนะ ไปที่ medium ครับ medium นี่คือโหมดที่น่าจะกำลังดีครับสำหรับการเดินป่านะครับนะเดินป่า ก็เราไม่ได้ใช้ความเร็วมากนะครับนะก็เดินป่าได้สบายนะครับผมขอถือเอานะครับจะได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งของไฟฉายนะครับนะ เอ่อเดินป่าได้ครับนะแต่ถ้าวิ่งเนี่ยผมคิดว่ามันควรจะเปิดโหมดที่แรงกว่านี้นะครับนะ โอเคนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมย้อนดูเรากำลังเดินขึ้นเนินไปนะครับทุกท่านตอนนี้นะครับนะ ผมขอเปิดไปที่โหมด High นะครับปุ๊บนะครับนี่คือโหมด High นะครับโหมด High ผมต้องบอกเลยว่าเป็นโหมดแสงที่เราน่าจะได้ใช้บ่อยนะครับเพราะว่าความสว่างมันพอดีเลยครับนะสำหรับการเดินป่าวิ่งเทรลให้ความรู้สึกปลอดภัยนะครับมีความสว่างค่อนข้างเยอะนะครับนะ เนี่ยผมกำลังเดินขึ้นเนินไปนะครับสปิลแสงครอบคลุมถึงเท้านะครับสปอตตรงกลางนะครับลูกใหญ่สบายตา นะครับขอบอขอบของสปิลแสงเนี่ยไม่ตัดนะครับนะขอบนุ่มสบายตานะครับ สปิลแสงก็พุ่งได้ระยะค่อนข้างดีเลยครับตรงนี้เนี่ย High เนี่ยน่าจะห้าสิบเมตรขึ้นเลยนะครับนะ เนี่ยทำให้เรามองเห็นได้ไกลนะครับรู้สึกปลอดภัย อันนี้ก็ถือว่าเป็นคุณสมบัติที่ดีของ แสงนะครับที่เหมาะกับการลุยป่านะครับนะทุกวันนี้ผมมองว่า แสงที่เหมาะกับการเดินป่าลุยป่าเนี่ยนะครับมันต้องเป็นแสงที่ออกจาก เลนส์นะครับพวก ที ไอ อาร์ เลนส์หรือ Fresnel lens นะครับประมาณนั้น นะครับเพราะว่าพอเราใช้งานนานๆเนี่ยมันจะเป็นมิตรกับสายตาเรามากกว่านะครับ อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวไปดู Turbo กันครับทุกท่าน double click นะครับ อ่าโอเคนะครับ เนี่ย Turbo สว่างมากเห็นไหมครับ ผมชอบเลยนะครับเขาซ่อน Turbo Turbo ไว้ด้วยนะครับ คือเวลาที่เราอยากจะเรียกมันมาใช้งานเนี่ยนะครับ มันจะสะดวกกว่าแบบที่เป็นโหมดวนนะครับ เพราะว่าอะไร เวลาเราอยู่ที่โหมด low นะครับ แล้วทีนี้ เราต้องการเรียกความสว่างสูงสุดมาอย่างรวดเร็วอย่างเงี้ย เราไม่จำเป็นต้องกดไล่วนหลายครั้งนะครับ แล้วก็ double click เลยปุ๊บมันก็ขึ้นมาเลยนะครับนะ ตอนนี้ผมกำลังเดินย้อนขึ้นไปนะครับนะ ให้ทุกท่านได้เห็น ความสว่างนะครับของเจ้าไฟฉายตัวนี้นะครับ นะ Turbo เขาก็อยู่ได้ประมาณสักหนึ่งนาทีครับ แล้วก็จะค่อยๆตัดลงมาที่ High นะครับนะตอนนี้ผมอยู่ที่ ทางราบแล้วนะครับ เมื่อกี้ขึ้นเนินหน่อยๆมานะครับ ประมาณนี้ครับ Turbo ทุกท่านเห็นไหมครับ สบายตานะครับ ยังกับไฟรถยนต์เลยครับนะ โดยรวมนะครับ แอล หนึ่ง แอล สอง เป็นไฟฉายที่ ถูกออกแบบมานะครับสำหรับการวิ่งเทรลเดินป่า ผมบอกได้เลยว่า ดีครับคือหนึ่งเบานะครับสองแสงดีนะครับ แอล สอง จะเหมาะกับการลุยระยะทางยาวๆนะครับ นะแสงดีมากๆครับแสงดีมากๆสามารถลุยได้ยาวๆเลยจริงๆแล้วโหมด medium เนี่ยก็ทำให้เราอยู่ในป่าได้ยาวๆเลยนะครับเพราะว่ามันไม่แรงมากนะครับนะ High เนี่ยก็อาจจะไม่คือ High เนี่ยยังไงมันไม่นานเท่า medium อยู่แล้วครับนะแต่ว่าความสว่างที่ได้ความรู้สึกว่าปลอดภัยที่ได้ มันก็จะเยอะกว่านะครับแต่ตอนนี้ผมเปิด Turbo อยู่นะครับนะขอกดหนึ่งครั้งกลับนะครับ ปุ๊บอ่านี่คือ High ครับทุกท่านเห็นไหมครับอ่าเมื่อกี้ Turbo ลาก Turbo ได้ยาวเลยนะครับนะนี่คือดีมากนะครับเพราะว่าเราเดินขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ยประมาณสัก สองสาม นาทีได้มั้งนะครับสองนาทีได้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โหมด High นะครับนะ โดยรวมก็เป็นไฟฉายที่ดีครับน่าเล่นเบา นะครับเป็นไฟฉายคาดหัวทรงตัว L นะครับที่ ถูกออกแบบมาเพื่อนะครับ การวิ่งเทรลนะครับถ้าจะปรับปรุงอะไรนะครับส่วน ส่วนตัวผมมองว่าแสงสัก ห้าพัน เค น่าจะดีมากๆครับ ห้าพัน เค นะครับติดเหลืองๆนิดนึงนะครับนะจะน่าจะสบายตากว่าแล้วก็ใช้ได้ดีนะครับในพื้นที่ป่านะครับ แล้วก็ในส่วนของเอ่อ ฝาท้ายของไฟฉายนะครับผม ยังอยากได้ที่แบบมีแม่เหล็กอยู่นะครับนะเพราะผมเชื่อว่ามันจะสะดวกสบายมากกว่านี้นะครับนะ นะครับอันนี้เขาอาจจะเอาออกไปเพราะว่าในส่วนของการลดน้ำหนักนะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่าถ้ามีฝาท้ายแม่เหล็กจะดีนะครับนะมันจะอเนกประสงค์มากขึ้นนะครับแล้วก็ถ้ามีคลิปให้ด้วยก็จะยิ่งดีเลยนะครับนะเพราะว่าตัวนี้มาจะไม่มีคลิปนะครับนะ โดยรวมก็มีเท่านี้ครับไฟฉายคาดหัวสำหรับวิ่งเทรลจาก ค่าย Cyansky ตัวใหม่นะครับ แอล หนึ่ง แอล สอง นะครับ ก็เป็นไฟฉายที่ผมอยากแนะนำเลยครับนะว่าเออมันใช้ดีจริงนะครับลักษณะแสงก็ดีด้วยนะครับนะสปอตสวย spill สวยนะครับ โอเคนะครับทุกท่านก็คงมีเท่านี้ครับเกี่ยวกับไฟฉายคาดหัวนะครับ แอล หนึ่ง แอล สอง จากค่าย Cyansky นะครับนะตอนนี้อยู่ที่โหมด High ครับโอ้แสงคงที่นะครับแสงดีมากครับแสงไม่ไม่ใช่แบบว่าใส่ไปสักพักหนึ่งแล้ว drop ลงไวนะครับอันนี้แสงค่อนข้างที่จะคงที่เลยนะครับ โอเคนะครับทุกท่านก็คงมีเท่านี้ครับเกี่ยวกับไฟฉายคาดหัวสองตัวนี้ครับขอบคุณร้าน Emergency Gear Backpack นะครับแล้วก็ค่าย Cyansky ที่สนับสนุนไฟฉายสำหรับการรีวิวในครั้งนี้นะครับนะฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยครับจะได้มีไฟฉายใหม่ๆมารีวิวให้ทุกท่านดูนะครับและก็หากสนใจสินค้าตัวนี้ก็ลองดูได้ที่คำบรรยายใต้วิดีโอนะครับทุกท่านโอเคนะครับวันนี้คงมีเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ